ไม่มีที่พึ่งไม่มีใครเลย ทุกคนคิดว่าเป็นคนนอก ทุกคนคิดว่าเป็นฆาตกรหมด มีแค่กูที่รู้เนี่ยแต่ช่วยอะไรไม่ได้อะมันเจ็บปวดมากนะเว้ยแบบมันพบแต่ความสิ้นหวังเพราะไม่รู้จะช่วยยังไง สวัสดีครับวันนี้พบกับผมเช่นเคยนะครับแชมป์จากอนิเมะชาร์ตอยู่กับรายการมีเมะมาโมอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องนารุโตะหรือว่าโบรูโตะกัน หลายคนนะครับก็อาจจะได้ทราบข่าวแล้วว่าล่าสุดเนี่ยเราได้เห็นความสามารถของเนตรวงแหวนกระจกเงาหมื่นบุปผาของซาราดะเป็นที่เรียบร้อยเทวีทิวากรบอกเลยว่าความสามารถแม่งโคตรโกงแล้วก็โคตรเท่มากๆ แล้วผมก็ได้ทำคลิปบอกความสามารถของเทวีทิวากรลงไปในช่องต่างๆเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งใน feedback เนี่ยมันก็มีข้อความมากมายเลยเว้ย แต่มีข้อความหนึ่งที่ผมแบบติดใจมากๆ ก็เลยเอามาทำเป็นคลิปคลิปนี้นะครับ นั่นก็คือหลายคนเนี่ยมองว่าการที่ซาราดะได้เนตรวงแหวนกระจกเงาหมื่นบุปผามานั้น มันไม่สมศักดิ์ศรีเหมือนรุ่นพ่อรุ่นนารุ่นลุงอะไรก็แล้วแต่นะครับ มันไม่สมศักดิ์ศรีเหมือนตอนซาสึเกะอิทาจิอะไรอย่างนี้เลย ดังนั้นวันนี้เราจะมาดูกันว่าทำไมซาราดะถึงเบิกเนตรวงแหวนกระจกเงาหมื่นบุปผาได้ มันสมหรือไม่สมศักดิ์ศรีจริงหรือเปล่าตามที่เขาพูดกันก็ไปชมกันได้นะครับ ก่อนที่จะไปเข้าเนื้อหานะครับสำหรับใครที่ยังดูอยู่และยังไม่ได้ติดตามช่องอนิเมะชาร์ตยังไงก็อย่าลืมกดติดตามอนิเมะชาร์ตให้ด้วยนะครับ ไปไปเข้าเนื้อหากันเราก็เข้ามาสู่เนื้อหากันแล้วนะครับ สิ่งแรกที่ผมอยากจะพูดถึงเลยก็คือเงื่อนไขการเบิกเนตรวงแหวนกระจกเงาหมื่นบุปผานะครับ จริงๆผมเคยทำคลิปไว้แล้วนะครับ เรื่องการเบิกเนตรวงแหวนกระจกเงาหมื่นบุปผานะครับ นั่นก็คือคลิปสิ่งที่คนเข้าใจผิดเกี่ยวกับเนตรวงแหวนนะครับ ผมจะสรุปง่ายๆก็คือการเบิกเนตรวงแหวนกระจกเงาหมื่นบุปผาได้เนี่ย มันคือการที่เราจะต้องเจ็บปวดแสนสาหัสกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะครับ พอเราเจ็บปวดกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งมากๆ แบบเจ็บจนแบบเกินที่แบบร่างกายมันจะทนไหว สมองมันจะหลั่งสารสารหนึ่งนะครับ ที่จะส่งผลต่อประสาทตาครับทำให้เนตรวงแหวนเนี่ยกลายเป็นเนตรวงแหวนกระจกเงาหมื่นบุปผานะครับ นี่ก็คือเงื่อนไขในการอัปเกรดเนตรวงแหวนเป็นเนตรวงแหวนกระจกเงาหมื่นบุปผานะครับ ก็อันนี้ก็คือเงื่อนไขก่อนนะครับ แล้วเราก็มาดูถึงซาราดะกันบ้างครับ ก่อนจะไปพูดถึงตอนที่ซาราดะเบิกได้ เราจะต้องพูดถึงเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งก่อนนะครับ นั่นคือเหตุการณ์ที่จะทำให้ซาราดะเนี่ยอยากเป็นโฮคาเงะครับ ซึ่งเหตุการณ์นี้มันจะทำให้ซาราดะเกิดความคิดความคิดหนึ่งเข้ามาครับ แล้วความคิดนั้นเนี่ยก็จะส่งผลต่อเหตุการณ์ในอนาคตด้วย นั่นคือการเบิกเนตรวงแหวนกระจกเงาหมื่นบุปผานะครับ เหตุการณ์นี้นะครับก็เป็นเหตุการณ์ตอนที่ซาราดะเนี่ยเข้าใจผิดคิดว่าซากุระไม่ใช่แม่ของตัวเองนะครับ ก็เลยได้หนีออกจากบ้านนะครับ แล้วก็ได้เดินทางร่วมไปกับนารุโตะ ในเหตุการณ์เหตุการณ์นั้นครับจะมีช่วงหนึ่งที่นารุโตะกับซาราดะเนี่ยได้นั่งพูดคุยเปิดใจกันอะไรก็แล้วแต่นะครับทำให้ซาราดะเนี่ยอยากที่จะเป็นโฮคาเงะครับ เพราะว่าระหว่างที่ซาราดะได้อยู่กับนารุโตะนะครับซาราดะได้สัมผัสถึงหัวใจของโฮคาเงะเป็นครั้งแรกครับซาราดะไม่ได้เห็นนารุโตะแค่ว่านารุโตะเก่งครับ แต่นารุโตะอยากที่จะปกป้องทุกคนรักหมู่บ้านแล้วก็เป็นที่พึ่งของผู้คนมากมายในโคโนฮะเลยครับ ในระหว่างที่ซาราดะอยู่กับนารุโตะนะครับความรู้สึกเหล่านี้มันก็ได้ถ่ายทอดมาให้ซาราดะเว้ยจนซาราดะคิดนะครับว่าแม้นารุโตะเนี่ยจะไม่ใช่พ่อหรือแม่แท้ๆนะครับแต่เธอกลับสัมผัสถึงความอบอุ่นที่ได้มาจากตัวนารุโตะแบบมากๆเลยครับทำให้เธอตระหนักได้อย่างหนึ่งครับว่าเนี่ยแหละคือคนที่ฉันอยากจะเป็นเว้ยก็คือเป็น role model เลยอ่ะก็คือเป็นไอดอลเลยแบบพออยู่กับนารุโตะก็คิดว่า เชี่ยคนแบบนี้แหละคือคนที่กูอยากจะเป็นเว้ยกูอยากจะเป็นโฮคาเงะกูอยากจะเป็นให้ได้แบบนารูโตะพอผ่านเหตุการณ์นั้นไปนะครับซาราดะก็ได้ปฏิญาณตนนะครับว่าตัวเองอยากจะเป็นโฮคาเงะแบบนารูโตะอยากจะเป็นผู้นำที่เชื่อมโยงและจะปกป้องทุกคนไม่ได้เป็นคนเก่งแต่จะเป็นคนที่ทุกคนในหมู่บ้านพร้อมที่จะฝากชีวิตไว้ให้เว้ยนี่คือคนที่ซาราดะอยากจะเป็นนะครับแล้วซาราดะก็ยังพูดไว้อีกว่าโฮคาเงะไม่ใช่ตำแหน่งที่ต้องเกิดมาในตระกูลใหญ่ถึงจะเป็นได้แต่เป็นตำแหน่งที่ได้รับมาจากความเชื่อใจของคนในหมู่บ้านเว้ยนั่นแหละก็คือเหตุการณ์ที่จะทำให้ซาราดะอยากที่จะเป็นโฮคาเงะและมีความใฝ่ฝันที่อยากจะเป็นแบบนารูโตะให้ได้ และเขาก็ได้เอาเรื่องนี้ไปพูดกับโบรูโตะด้วยซึ่งสองคนเนี้ยก็ได้ทำสัญญากันนะครับว่าวันหนึ่งเนี่ยซาราดะจะต้องเป็นโฮคาเงะให้ได้อย่างกับพ่อโบรูโตะก็คือนารูโตะส่วนโบรูโตะเนี่ยก็อยากจะเป็นเหมือนกับซาสึเกะให้ได้ก็คือพ่อของซาราดะก็คือเป็นเงาให้กับซาราดะนั่นเองพอวันหนึ่งที่ทั้งสองคนเนี่ยเติบใหญ่ขึ้นซาราดะก็จะเป็นโฮคาเงะแล้วโบรูโตะก็จะเป็นเงาให้กับซาราดะสองคนนี้ก็ได้พูดแล้วก็สัญญากันเอาไว้นะครับและนี่ก็คือเหตุการณ์ที่ผ่านมานะครับแล้วเราก็จะมาถึงเหตุการณ์ที่จะทำให้ซาราดะสามารถเบิกเนตรวงแหวนกระจกเงาหมื่นบุปผาได้ครับก็คือจะมีอีเวนต์อีเวนต์หนึ่งนะครับที่ความจริงในหมู่บ้านโคโนฮะจะถูกบิดเบือนโดยอิดะทำให้คนในโคโนฮะทุกคนนะครับคิดว่าโบรูโตะเนี่ยเป็นคนฆ่านารูโตะนะครับคาวากิเนี่ยเป็นลูกแท้ๆของนารูโตะก็คือโบรูโตะเนี่ยกลายเป็นคนนอกหมู่บ้านแล้วเข้ามาฆ่านารูโตะและลูกแท้ๆของนารูโตะก็คือคาวากินะครับทำให้เรื่องราวเนี่ยมันอลหม่านวุ่นวายมากๆครับแต่จะมีหนึ่งคนนะครับที่ไม่โดนพลังนี้ควบคุมนั่นก็คือซาราดะนั่นเองซาราดะยังคงจำได้ว่าโบรูโตะคือลูกของนารูโตะแล้วโบรูโตะไม่ได้ฆ่านารูโตะทำให้ซาราดะเนี่ยรู้ความจริงทั้งหมดนะครับขนาดซาสึเกะเนี่ยก็ไม่รู้ความจริงข้อนี้นะครับทำให้ซาราดะเนี่ยต้องไปขอร้องให้ซาสึเกะช่วยโบรูโตะหนีออกจากหมู่บ้านนะครับตอนที่ซาราดะไปขอซาสึเกะเนี่ยซาราดะตอนนั้นเจ็บปวดมากที่เห็นเพื่อนตัวเองที่สัญญาว่าจะเป็นโฮคาเงะกลายเป็นคนฆ่าไอดอลตัวเองทั้งๆที่ไม่ได้ทำแล้วไอดอลตัวเองก็หายไปไม่รู้ว่าตายหรือว่าจากอะไรความเจ็บปวดนั้นอ่ะมันคือความเจ็บปวดที่เห็น role model ของตัวเองไอดอลของตัวเองเนี่ยตายไปโดยฝีมือของใครก็ไม่รู้แถมลูกของไอดอลตัวเองเนี่ยยังถูกป้ายความผิดและลูกที่ถูกป้ายความผิดนั้นก็ได้ทำสัญญากับตัวเองว่าวันหนึ่งจะเติบโตไปเป็นเงาให้กับตนเองนั่นแหละคือความเจ็บปวดที่ซาราดะได้รับครับเพราะว่ามันเจ็บปวดซึ่งเขาไม่มีพลังพอที่จะปกป้องโบรูโตะในตอนนั้นจึงได้ไปขอร้องซาสึเกะทั้งน้ำตาพร้อมความเจ็บปวดเนี้ยตอนแรกซาสึเกะจะไม่เชื่อครับแต่พอได้เห็นซาราดะเบิกเนตรกระจกเงาหมื่นบุปผาออกมาในเวลานั้นซาสึเกะก็เชื่อในเนตรวงแหวนกระจกเงาหมื่นบุปผานั้นครับเพราะว่าเนตรกระจกเงาหมื่นบุปผานี้เนี่ยจะเบิกได้ที่ผมพูดออกไปก็คือความเจ็บปวดที่รุนแรงเพราะว่าซาราดะเนี่ยโดนผลกระทบนี้แล้วแบบเจ็บปวดที่รุนแรงมากที่แบบไอดอลตัวเองถูกฆ่าเพื่อนสนิทที่สัญญากันมาอย่างดีว่าจะเป็นเงาให้กูก็ถูกป้ายความผิดมันเป็นความเจ็บปวดที่เกินจะทนครับมันทำให้เธอเบิกเนตรวงแหวน ได้นั่นเอง ซึ่งมันไม่ใช่ความเจ็บปวดที่ธรรมดานะเว้ย มันคือความสิ้นหวังสุดๆในเหตุการณ์เหตุการณ์นั้นที่ตนเองไม่สามารถช่วยอะไรโบรูโตะได้เลย ซึ่งแม้ว่ามันไม่ใช่การแบบสูญเสียแบบคนรักเหมือนคนอื่น แต่มันเป็นการเผชิญหน้าความสิ้นหวังและความเจ็บปวดมากๆที่ซาราดะเกินจะทนไหวครับ มันเป็นการเผชิญหน้าความสิ้นหวังว่าคนที่เธอรักและหวงแหนถึงไม่ใช่รักแบบเชิงชู้สาวนะนั่นก็คือโบรูโตะที่จะต้องเผชิญกับเหตุการณ์นี้แบบโดดเดี่ยวเว้ย เธอเจ็บปวดมาก ซึ่งความรู้สึกตรงนี้แหละก็ทำให้ ซาราดะเนี่ยเบิกเนตรกระจกเงาหมื่นบุปผาได้นะครับ โอเค ตอนนี้เราก็ได้รู้สาเหตุแล้วนะครับว่าซาราดะทำไมถึงเบิกเนตรวงแหวนกระจกเงาหมื่นบุปผาได้ เจ็บปวดขนาดไหน เรามาดูกันว่าในอดีตเนี่ยคนที่สามารถเบิกเนตรวงแหวนกระจกเงาหมื่นบุปผาได้เนี่ยเขาเบิกได้ยังไงบ้างครับ เอาเท่าที่เรารู้นะ คนแรกนะครับ นั่นก็คือโอบิโตะ โอบิโตะเบิกเนตรวงแหวนกระจกเงาหมื่นบุปผาได้จากการที่เห็นคาคาชิเนี่ยฆ่ารินนะครับ ก็เลยเจ็บปวดเลยเบิกได้ คนที่สองนะครับก็คืออิทาจิ อิทาจิเนี่ยเบิกเนตรวงแหวนได้ตอนที่เสียชิซุยไป ซึ่งตัวเองเนี่ยก็เจ็บปวดแล้วก็ได้เนตรวงแหวนกระจกเงาหมื่นบุปผามา ส่วนคนที่สามนะครับคือซาสึเกะ ซาสึเกะเบิกได้เพราะว่าได้รู้ความจริงว่าอิทาจิเนี่ยปกป้องหมู่บ้านและปกป้องตัวเองมาตลอด พอได้รู้ความจริงก็ถึงสามารถเบิกเนตรวงแหวนกระจกเงาหมื่นบุปผาได้ ซึ่งความเจ็บปวดทั้งหมดเนี่ยถ้าเทียบกับซาราดะแล้วเนี่ยสำหรับผมนะที่ผมได้ดูมาผมมองว่าการที่ซาราดะเบิกเนตรวงแหวนได้เนี่ยสมเหตุสมผลแล้วครับ ลองคิดดูดิครับว่าถ้าคุณมีไอดอลคนหนึ่งที่อยากจะเป็นแบบคนคนนั้นให้ได้ ชื่นชมคนนั้นแบบสุดๆ สัญญากับลูกเขาไว้ว่าวันหนึ่งกูจะเป็นโฮคาเงะแล้ววันหนึ่งมึงจะมาทำงานให้กูเป็นเงาให้กู ที่มีความสายสัมพันธ์แบบแน่นแฟ้นนะครับ อยู่ดีวันหนึ่งไอดอลเราเนี่ยก็หายตัวไป ถูกตีว่าถูกฆ่าตาย แถมเพื่อนเราเนี่ยที่เป็นลูกของไอดอลเราเนี่ยถูกกล่าวหาว่าฆ่าพ่อตัวเอง และต้องหลบหนีอย่างเดียวดายอ่ะไม่มีที่พึ่งไม่มีใครเลย ทุกคนคิดว่าเป็นคนนอก ทุกคนคิดว่าเป็นฆาตกรหมด มีแค่กูที่รู้เนี่ยแต่ช่วยอะไรไม่ได้อ่ะ มันเจ็บปวดมากนะเว้ยแบบมันพบแต่ความสิ้นหวังเพราะไม่รู้จะช่วยยังไง ผมมองว่าการที่ซาราดะสามารถเบิกเนตรวงแหวนกระจกเงาหมื่นบุปผาได้เนี่ย มันก็สมเหตุสมผลแล้วครับ เพราะถ้าเราอยู่ในเหตุการณ์นั้นเนี่ย เราคงเจ็บปวดไม่ต่างจากซาราดะ ถึงแม้ว่าซาราดะเนี่ยจะไม่ได้เสียใครจริงๆ หรือว่ามีคนตายในเหตุการณ์นั้นจริงๆ เหมือนอย่างหลายๆคนที่สามารถเบิกได้ แต่เหตุการณ์ที่ซาราดะสามารถพบเจอเนี่ยมันสิ้นหวังและมันเจ็บปวดมาก ซึ่งผมจะบอกนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมก็ไม่ได้ชอบโบรูโตะขนาดนั้น ซึ่งแม้ว่าช่วงหลังเนี่ย True Blue Vortex เนี่ยมันจะดีขึ้นมากๆ และเริ่มกลับมาสนุก แต่เราก็ต้องยอมรับครับว่าช่วงแรกเนี่ยมันไม่ค่อยดีนะ ดังนั้นเนี่ยการที่โบรูโตะช่วงแรกมันไม่ค่อยดีแล้วมันไม่สนุกเนี่ย มันไม่ได้หมายความว่าทุกอย่างในเรื่องมันจะไม่ดีเสมอไป เพราะว่าผมสังเกตหลายคนว่าบางคนอาจจะอคติเพราะว่ามันเป็นโบรูโตะเว้ย ก็เลยคิดว่าการที่ซาราดะได้ไปเนี่ยมันง่ายมากเลยหัวอะไรวะเนี่ยทำไมถึงเบิกง่ายมากไป แต่ถ้าเราลองเอาหัวใจแล้วก็ลองได้อ่านมันจริงๆแล้วอ่ะผมว่าเหตุการณ์ของซาราดะเนี่ยค่อนข้างสมเหตุสมผลในการเบิกได้เลยครับ ถึงแม้ว่าเธอจะเบิกได้ในช่วงแรกเนี่ยเธอก็ไม่สามารถที่จะใช้มันได้ด้วยนะ เพราะว่าเป็นการเบิกแบบไม่รู้ตัวว่าตัวเองเบิกออกมา แล้วกว่าจะใช้ได้เนี่ยก็ผ่านเวลามาอีกหลายปีเลยนะกว่าจะใช้ได้แล้วพอมาตอนล่าสุดเนี่ยที่สามารถใช้ได้แล้วก็ไม่ได้อยู่ดีใช้ได้นะก็เกิดการเจ็บปวดเกิดการตระหนักรู้อีกครั้งหนึ่งอะถึงจะสามารถใช้ได้พอสามารถเบิกได้โดยที่ตัวเองรู้ตัวแล้วเนี่ยความสามารถของเนตรเนี่ยที่ซาสึเกะบอกอะ ก็จะเข้ามาในหัวแล้วเธอก็สามารถใช้เนตรได้อย่างเทพแล้วก็เท่มากๆในเหตุการณ์ปัจจุบันเลยและนี่ก็คือความคิดเห็นทั้งหมดของผมนะครับเกี่ยวกับความสมเหตุสมผลในการเบิกเนตรวงแหวนกระจกเงาหมื่นบุปผาของซาราดะและทุกคนล่ะมีความเห็นว่ายังไงสำหรับเหตุการณ์นี้นะครับถ้าเห็นต่างยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยถ้าสมมติว่าเห็นด้วยกับผมก็คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยเราจะได้แลกเปลี่ยนความเห็นกันนะครับแลกเปลี่ยนกันโดยที่ไม่มีอคติเพราะว่าในคอมเมนต์ที่ผมเห็นมาเนี่ยส่วนมากจะเป็นคอมเมนต์ที่อคติแต่ถ้าเรามาแลกเปลี่ยนข้อมูลกันแล้วมันเป็นเหตุผลที่เรารับได้เนี่ยเราก็ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนข้อมูลแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับโอเคครับงั้นคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับก็ต้องฝากกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับอยากให้ผมทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนอนิเมะชาร์จขอลาสวัสดีครับเนตรวงแหวนกระจกเงาหมื่นบุปผา ลาไปก่อนครับ